สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงลัคนาราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2566 นะ ปีใหม่ฟ้าใหม่เดือนใหม่นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง 21 เมษายนถึง 20 พฤษภา ใครดวงตรงกับลัคนาราศีพฤษภหรือว่าวันเกิดไทยหรือทางตะวันตกนะคะ ตรงตามที่แม่หมอระบุคุณก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ เพราะว่าคลิปเป็นแบบแรนดอมนะ ให้เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ลัคนาราศีพฤษภเดือนมกราคม66 คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานการเงินสุขภาพความรักเป็นยังไงบ้าง มาค่ะ Queen of Cup ราชาไม้ สามไม้ The Wheel of Fortune โอ้สี่ไม้เท้าใครที่ตกงานมานานบ้างคะ Show me your hand ได้เลย ยกมือซิว่าใครตกงานมานาน ใครอยู่บ้านเบื่อเบื่อแบบนิ่งสงบมานานเหลือเกินเนี่ย เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวรับงานใหม่นะคะ เตรียมตัวเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เตรียมตัวได้งานใหม่ งานที่คุณสมัครงานไว้แล้วรอคอยข่าวสารเรื่องการงานมานานนานเหลือเกินนะคะ โชคลาภ กงล้อแห่งโชคชะตา เยือนมาถึงคุณมาถึงประตูหน้าบ้านคุณแล้วนะคะ สี่ไม้เท้าประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ก่อนหน้านั้นน่ะมันยังไม่ใช่จังหวะชีวิตคุณไงมันเป็นแค่การรอคอย ก่อนหน้านั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย มันจะติดติดขัดขัด มันจะต้องค่อยๆฟื้น ค่อยๆทำ โดยเฉพาะในเรื่องของเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ตามเนี่ย ก่อนหน้านั้นทำมาเนี่ยยังไงก็ยังไม่สำเร็จอ่ะ มันจะมีแต่ปัญหาติดขัดไปหมด แต่ หลังปีใหม่นี้โดยเฉพาะเดือนมกราคม คุณจะได้คนทำงานที่ดี คนทำงานที่เก่ง อสังหาที่คุณปรับปรุงซ่อมแซมหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะมันจะ ไปได้ดีและประสบความสำเร็จ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านของตัวเองแน่ใครยังไม่มีบ้านอยู่เหมือนแม่หมอบ้าง ก็นั่นแหละค่ะ คุณจะมีบ้านอยู่นะคะไม่เป็นไรคุณไปมีก่อนเลยก็ได้นะคะ แม่หมอยังไม่รีบ <laughs> คงก็ยังไม่ได้มีให้ก็ไม่มี คุณจะได้บ้านก่อนนะคะ อาจจะได้บ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงสวยนะ แปลงสวยเนี่ยคราวนี้แหละ คุณไม่ต้องจรลีแล้วนะคะ คุณจะมีปักหลัก บ้านของคุณบ้านอย่างมั่นคงบางคนอาจจะเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะหรูเลยนะคะหรูเลย ไปถึงระดับคฤหาสน์ได้เลยนะได้เลย ใครที่รอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่ผู้บริหารระดับสูง รอคอยมานานรอคอยปรับตำแหน่งงานสำเร็จสมใจหวังในเดือนมกรานี้นะคะ ทำอะไรก็สำเร็จเดือนมกรานี้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันเจอเรื่องติดขัดมาเยอะแล้วไง ก่อนหน้านั้นมันเป็นช่วงแห่งการรอคอย สองเหรียญโอ้โหก่อนหน้านั้นติดขัดใช่ไหมเรื่องการเงินการทองธุรกิจก็แบบโอ้โห อะไรก็ไม่รู้อะ จะซื้อจะขายบ้านก็ติดอยู่นั่นแหละจะขายจะขายก็ไม่ได้ขายจะขายจะขายก็ไม่ได้ขายรอเงินก้อนก็ไม่ได้ พอไปเจอคนมาทีนึงก็โอ้โหกดราคาซะจนแบบ เซ็งเป็ดใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะในเดือนมกราคมนี้สุขสมหวังนะคะการเงินที่เคยติดขัดโชคลาภจะมาเยือนนะคุณจะได้ดังใจหวังเลยนะคะเห็นไหมธุรกิจที่คุณเริ่มต้นก่อร่างสร้างตัวไม่ว่าจะเป็นงานโลกโซเชียลก็ดีหรือธุรกิจใหม่ที่คุณไปเรียนรู้มาไป เรียนคอร์สสั้นคอร์สต่างๆมาหรือธุรกิจที่ ทำกับกลุ่มคนน่ะกลุ่มคน มันจะประสบความสำเร็จก่อนหน้านั้นอาจจะมีเหตุชะงักงันอาจจะมีเหตุไม่เข้าใจกันอาจจะมีการระแวงกันอาจจะมีการติดติดขัดขัดนะไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์การเงินเรื่องของคนเรื่องของอารมณ์เรื่องของการจัดการการบริหารจัดการก็ดีเนี่ย ในเดือนมกราคมนี้มันจะไปฉลุยโลดเลยค่ะเหมือนแผนการต่างๆที่วางไว้เขาบอกว่ารอก่อนนะ รอต้นปีก่อนนะแล้วคุณค่อยเริ่มดำเนินการมันเหมือนกับ ทุกอย่างมันจะราบรื่นตั้งแต่เดือนมกราไปนะคะเนี่ย งานใดๆที่คุณทำมันจะประสบความสำเร็จแบบ พุ่งไปข้างหน้าเลยอะแปดไม้เท้าพุ่งเหลาไปข้างหน้ามันจะไปได้ไวมาก ไวจนชนิดว่าคุณไม่คาดคิดว่ามันจะสำเร็จผลได้ขนาดนี้ มีใครเตรียมตัวจะแต่งงานแต่งการไหมคะเพราะ แลดูเหมือนกับว่าในเดือนมกราคมนี้หลายๆคนอาจจะได้แต่งงานเตรียมเข้าพิธีวิวาห์นะคะ เตรียมเข้าพิธีวิวาห์กับคู่รักในอดีตชาติของคุณ จะมีการแต่งงานปุบปับเกิดขึ้น จะมีการแต่งงานมีการสร้างปักหลักครอบครัวอยู่ด้วยกันแบบ ไม่คาดคิดอะติดต่อปุ๊บเดินทางมาปั๊บ แต่งปุ๊บอย่างนั้นได้เลยนะคะ อาจจะเป็นคนเก่า คนรักในอดีตชาติของคุณย้อนกลับเข้ามาหาคุณ หรือ อาจจะเป็นคนที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ความสัมพันธ์คุณกับเขาดูค่อนข้างจะจืดชืดปะ ดูค่อนข้างจะเหนื่อยเหนื่อยดูค่อนข้างจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจกันหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ รอคอยกันแบบเงียบๆอ่ะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังติดต่อกันอยู่แต่ต่างคนอาจจะต่างยุ่งเรื่องงาน ต่างยุ่งเรื่องครอบครัวและธุรกิจไม่ค่อยจะมีเวลาให้แก่กัน แต่เดือนมกรานี้เหมือนกับว่าธุรกิจ ทั้งของคุณและของเขามันดูจะราบรื่นเนาะมันดูจะ ลงตัวแล้วนะคะมันก็เลยถึงเวลาที่คุณและเขาจะได้เฉลิมฉลองนะคะ บางคนอาจจะวางแผนสร้างธุรกิจร่วมกัน วางแผนในชีวิตบ้านปลายชีวิตว่าจะไปซื้อที่ซื้อทางอยู่ยังไงทำธุรกิจอะไรร่วมกันนะคะร่วมกัน โอ้เป็นนับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภนะในเดือน มกราคมนี้งานก็รุ่งมั่นคงงานธุรกิจส่วนตัวก็เจริญแบบรวดเร็วมากเลยนะคะ ความรักก็สุขสมหวังมีเกณฑ์ได้แต่งงานสร้างบ้านอยู่ด้วยกันเลยนะคะจะซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก่อนหน้านั้นที่เคยติดขัดก็ประสบความสำเร็จ ได้ซื้อได้ขายแบบได้เงินก้อนมานะคะเงินก้อนมาพอที่คุณจะไปเอาบ้านได้เลยค่ะโอ้เนี่ยใครที่ทำอะไรที่ บางคนวางแผนมาตั้งหลายปีเนาะ2 3 4 5 6 ปีก็แล้วแต่ แต่ในเดือนมกราเนี่ยมันถึงเวลาที่คุณจะ ได้รับโบนัส ได้รับความสำเร็จ มันพูดง่ายๆว่าถึงเส้นชัยอะถึงเส้นชัยแล้วนะคะดูสิเนี่ย เป็นงานเฉลิมฉลองงานที่แบบว่ามีแต่ความสุขสมหวังนะ ใครที่จะสอบราชการใครที่จะเลื่อนตำแหน่งราชการนี้สมดังใจหวังเลยนะคะสมดังใจหวังเลยหรือใครจะสอบต่อเรียนต่ออะไรก็สมดังใจหวังโหยเป็นเดือนที่นอกจากโชคลาภเข้ามาแล้วยังมีปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิตคุณอีกดูสิ มีแต่เหมือนเทพเจ้าประทานพรให้คุณเดือนนี้ยังไงก็ไม่รู้อะ เนี่ยเทพเจ้าถึงเวลาที่คุณจะต้องได้รับความสำเร็จหลังจากที่คุณทุ่มเทและคุณรอคอยมานานนะคะ เหมือนเทพเขาบอกว่าถึงเวลานะจะประทานให้แล้วนะคะเป็นเดือนแห่งการได้รับ ประทานพร แบบไม่คาดคิดจากองค์เทพของคุณเลยนะคะ อะไรที่มันไม่คาดหวังว่าจะสำเร็จนะสำเร็จหมดเลย ไม่ว่าจะความรักไม่ว่าจะการงานไม่ว่าจะธุรกิจไม่ว่าจะอสังหาริมทรัพย์ก็ตามThe Death 2 ดาบ เข้าใจว่าคนบางคนหลายหรือหลายๆคนตามหน้าไพ่ชุดนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่มีเซนส์สูงแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นหมอดู หรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวกับภพภูมิที่2นะคะเขาบอกว่างานของคุณเนี่ยคุณก็ยังคงทำต่อไปนะ งานภพภูมิที่2ยังคงทำต่อไปไม่ได้ให้หยุดไม่ได้ให้หยุดแต่ทำด้วยความปลอดภัยนะคะสมดังใจหมายนะทำได้แบบปลอดโปร่งทำได้แต่สบายสบายนะคะ ใครที่นินทาว่าร้ายใส่ความคนที่คิดไม่ดีกับคุณกรรมตรงนั้นจะจบสิ้นไปนะคะจะจบสิ้นจากคุณไปเพราะว่าเทพแห่งความโชคดีเทพแห่งความโชคดีปาฏิหาริย์แห่งความโชคดีมาเยือนถึงคุณแล้วนะคะยังไงยังไงเขาจะขจัดเรื่องที่ไม่ดีออกจากคุณแบบ ปาฏิหาริย์แล้วก็นำเรื่องราวดีๆมาให้คุณแบบไม่คาดคิด ประมาณนั้นเลยนะคะความรักเห็นไหมบอกแล้วไงรัก สุข สดชื่นสมหวังทุกอย่างนะคะชีวิตเดือนมกรานี้คุณจะได้แบบชิวๆอ่ะ ชิวๆรอรับปาฏิหาริย์เฮ้ยแต่ไม่ใช่ว่ารอรับแบบ นั่งแม่หมอนาลีบอกว่าเดี๋ยวจะมีปาฏิหาริย์จะมีโชคลาภมาเยือนแล้วก็นอนรออยู่ที่บ้านรอท่านประธานเคาะประตูแล้วก็โยนเข้ามาในบ้านให้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะหมายความว่า ธุรกิจที่คุณทำเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มันจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วคือเขาอาจจะช่วยหาลูกค้ามาให้คุณเยอะแยะเลยทำให้คุณแบบมีชื่อเสียงอะธุรกิจแบบมั่นคงงานที่คุณสมัครงานไว้นะคุณก็จะได้เรียก ไปสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง อะไรนะผลงานที่คุณทำเอาไว้ที่จะรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่คุณทำมาก่อนหน้านั้นยาวนานเนี่ยมันถึงเวลาเห็นผลแล้วนะคะก็คือจะได้รับความสำเร็จจะได้รับการโปรโมทได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนรักคู่ครองที่ก่อนหน้านั้นแบบความสัมพันธ์เนิดเนิดเหนื่อยเหนื่อยไม่ค่อยแน่ใจว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงในเดือนมกรานี้อาจจะมีการติดต่อเข้ามาแล้วก็มีการแต่งงานแบบปุบปับนะคะคือโชคลาภมาหมายความว่าคุณทำแล้วก็เขาก็เสริมและหนุนให้คุณให้ได้แบบว่า มันได้ง่ายขึ้นได้เยอะขึ้นและได้เร็วขึ้นนะคะประมาณนั้นนะไม่ใช่ว่านอนรออยู่ที่บ้านแล้วขอเถอะขอหวยใบหนึ่งตุ๊บลงมานะไม่ใช่นะคะ หมายความว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย สิ่งที่คุณสั่งสมสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณทุ่มเทมาก่อนหน้านั้นในเดือนมกราเนี่ยจะเห็นผลประสบความสำเร็จดังใจหวังนะคะ ประเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะ <laughs> ว่านอนรออยู่ที่บ้านเฉยๆไม่เห็นจะดีอย่างที่แม่หมอพูดเลยคือหมายถึงว่าคุณต้องมีการกระทำนะคะกระทำก่อนหน้านั้นมาแล้วนะคะ มันมี past time มาก่อนแล้วค่อยมา present นะคะแล้วมันถึงจะไป the future นะคะ นะThe Hierophant นะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีเนี่ยการแต่งงานของคุณนี้อาจจะหมายรวมถึงการได้จัดพิธีตามขนบธรรมเนียมประเพณีแบบปุบปับนะ หลายคนประสบความสำเร็จในอาชีพที่เป็นหมอดู และสามารถพัฒนาตัวเองคือนั่งปฏิบัติ วิปัสสนาสามารถเพิ่มพลังเพิ่มองค์ได้เรื่อยๆนะคะสามารถเป็นหมอดูชั้นครูได้นะคะหรือจะทำงานพวกจิตแพทย์พวกช่วยเหลือคนอาสาสมัครช่วยเหลือคนช่วยแพทย์ในแพทย์อะไรก็ดีนะคะ ล้วนแล้วแต่สิ่งที่คุณใจหวังอยากจะทำนะอยากจะช่วยคนนะมันประสบความสำเร็จนะคะประสบความสำเร็จ ในเรื่องเขาบอกว่าคุณแค่เป็นคนที่ชอบคิด เรื่องเก่าๆหรือเปล่าชอบคิดความหลังเก่าๆที่มันผิดพลาดหวังไปนะคะ เอ้ยอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ช่างมันเถอะค่ะ เราคิดได้แต่เราอย่าไปติดกับอดีตนะคะให้มองปัจจุบันเพื่ออนาคตนะคะ อดีตมันมีกันทุกคนเลยค่ะที่ความผิดพลาดเกิดโดยเฉพาะเกิดมาถ้าค่อนอายุมาแล้วเนี่ยใครบอกว่าเกิดมาค่อนอายุชีวิตนี้ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดเลยไม่เคยใช้อารมณ์อะไรผิดพลาดเลย มีเหรอไม่มีอ่ะ นะแต่ว่าความผิดพลาดนั้นมันจะมากหรือมันจะน้อยแต่มันก็คงมีฝังใจกันทุกคนแต่เราจะต้องมองไปข้างหน้านะคะ ทำวันนี้เพื่อวันข้างหน้าไม่ใช่ว่านั่งทุกข์ระทมอยู่แต่อดีตแล้วไม่ขยับไม่ทำอะไรเลยอันนั้นไม่ใช่นะคะเนี่ยการเงินการทองคุณก็จะมีเข้ามาแน่นอนแหละก่อนหน้านั้นคุณทำมามันก็คงไม่สมหวังสักอย่างคุณก็เลยรู้สึกเซ็งใช่ไหมล่ะ รู้สึกว่าท้อแท้ใจรู้สึกว่าโอ๊ยทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จอะ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นตลอดไปไงตามหน้าไพ่เดือนมกรานี้มองถ้วย2ใบได้เลยค่ะที่อยู่ด้านหลังคุณน่ะมันจะประสบความสำเร็จนะองค์เขามาช่วยคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพของคุณจะช่วยคุณดลบันดาลให้คุณประสบความสำเร็จแบบไม่คาดคิดนะคะการเริ่มต้นหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆจากที่แห้งเหี่ยวหัวโตคอตกนะคะเนี่ยเปิดมาก็ <laughs> คอตกเหมือนกันเลย ซึมกระทือเซ็ง รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหมดอารมณ์ หมดอะไรตายอยาก แต่ในเดือนมกรานี้ลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ได้เลยค่ะเพราะว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามากงล้อแห่งโชคชะตาเข้ามาหาคุณแล้วนะคะปาฏิหาริย์ในชีวิตจะเข้ามาหาคุณแล้วการงานประสบความสำเร็จการเงินได้เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะการเงินจะเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาตามกิจการงานคุณความรักที่เคยเงียบเหงาความรักที่เคยอกหักความรักที่เคยผิดหวังในเดือนมกรานี้อาจจะได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ได้แต่งงานจัดงานแต่งงานถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีแบบไม่คาดคิดได้เลยนะเนี่ยสุขภาพก็แข็งแรงเจอหมอดีนะคะรักษาเนี่ยเจอหมอดีรักษาคุณนะคะให้แข็งแรงปลอดภัยสุขภาพยังคงปลอดภัยดีนะคะเท่ากับว่าเดือนมกราคมนี้ เลิกคอตกได้แล้วค่ะลุกขึ้นมากระปี้กระเป๋าได้เลยสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะก็สุขสมหวังตามหน้าไพ่เนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ